สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พามาดู ตู้เสื้อผ้า2บานเลื่อน แยกได้ครับ แยกออกเป็น2ชิ้นครับเหมาะสำหรับ บ้านที่มีบันไดครับแคบ ที่จะเอาขึ้นชั้นบนนะครับแยกได้ครับตัวนี้ครับ บานหน้าเป็น2บานเนาะเป็นลูกฟักครับเป็นบานลูกฟัก ควักมือจับ นะครับเป็นทรงเรียบๆครับขนาดความลึกอยู่ที่65ความกว้างด้านหน้านี้1.60 เมตรครับความสูง2เมตรครับ เรามาดูด้านในกันครับ เปิดมาด้านในก็จะเห็นราวแขวนผ้าครับ นี่ครับ อันนี้รอยต่อกันครับรอยแยก ต่อแยกนะครับ แยกออกเป็น2ท่อนได้ ด้านบนเป็นชั้นวาง พับผ้าได้ครับ ด้านล่างก็พับผ้าได้ครับและก็มีลิ้นชักด้วยกัน2ตัว เป็นตู้ค่อนข้างใหญ่ครับน้ำหนักมากครับ ถ้าไม่ถอดนี่บอกเลยว่ายกขึ้นยากมาก หนักมากครับ การถอดครับกับ ไม่ถอดนี่ ราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ด้านล่างมีลิ้นชัก2ตัวครับ ควักมือจับแล้วก็ใส่กุญแจให้ลูกบนครับ ข้างเรียบครับเป็น ไม้สักอัด ไม่ใช่ไม้อัดนะครับไม้สักอัดเป็นแผ่นใหญ่ครับ เนี่ยครับ พร้อมที่จะทำสีนะครับเป็นลูกค้า เป็นตู้ของลูกค้าสั่งทำนะครับ รูปแบบส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้าเนี่ยครับพัฒนาทำกัน มาจนถึงทุกวันนี้ครับรูปแบบก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเป็นตู้เสื้อผ้าแบบโบราณไล่ เปลี่ยนมาเรื่อยครับ สั่งได้ครับทุกอย่างสั่งทำได้หมดครับ ช่างสุโขทัยนี่บอกเลยว่าฝีมือไม่เป็นรองกับใครแน่นอนครับการเข้าปากไม้การทำรูปทรงต่างๆครับ ได้มุมได้ฉากครับ สวยงามครับ นะครับ ตู้ใส่เสื้อผ้าครับ พร้อมที่จะทำสีแล้วครับ เราไม่สามารถจะบอกราคาที่หน้าโพสต์ได้ครับเพราะว่า เราเป็นร้านค้าขายส่งเนาะส่งไปทั่วครับถ้าบอกราคาแล้วราคาจะไม่เท่ากันครับระยะทางมันทำให้ราคาต่างกันครับ เนาะก็เลยบอกไม่ได้ครับเราเป็นต้นทางอาจจะถูกแต่ปลายทางอาจจะแพงอะไรทำนองนี้ครับ ขอบคุณที่ชมนะครับสวัสดีครับ